สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินชม น้ำตก ทั้งหมดที่นี่มี7ชั้น 7 ชั้นนะ เดี๋ยวเราจะ เดิน สำรวจว่าแต่ละชั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปลุยกันเลย เดินขึ้นไป ชมน้ำตกแล้วก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปด้วยนะครับ ก็มี สามารถ พวกดู วงจรชีวิตของแมลง หรือไม่ก็จะเป็นพวก สัตว์ตัวเล็กๆแตกต่างกันไปนะครับ สามารถแวะ เข้าชม แวะสำรวจ ตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เจ้าหน้าที่ได้จัดทำไว้ให้นะ ตอนนี้เราจะเดินไปที่ชั้น 7 ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเดินลงก็จะ เราดิ่งไปเลยแล้วก็ไปจากชั้น 7 ลงมานะครับ จะได้ง่ายเนาะ โอเคเดินกันเลยครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็นทางเดินสำหรับศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ เรียกว่าอะไร ผาเว้า ไหลจนหลง นะครับ แต่พอดีเราวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเดินเนาะ เพราะว่าไม่ได้ค้างที่นี่ เราแบบว่าไปกลับเนาะ เราก็เลยใช้เส้นทางปกติ ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้นะครับ ไปเราเดินต่อครับ ตรง ข้างทางเดินนะครับก็จะมี ป้ายบอกชื่อต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ยืนต้นเนาะ ตัวนี้จะเป็นต้นสมอพิเภกนะครับ ลักษณะ ของต้นนะครับก็เป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะ แล้วก็ลูกของสมอพิเภกก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ให้ได้ศึกษานะครับ แต่เราไม่เห็นลูกของมันนะนี่ต้นอยู่ตรงนี้ สมอพิเภก สามารถเรียนรู้ ระหว่างทาง ที่เดินไปน้ำตกได้นะครับ ตรงด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นร่องรอยของ น้ำป่าเมื่อเดือนตุลาคม ปีที่แล้ว ที่นี่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ ก็จะยังมีครับต้นไม้ที่โดน น้ำซัด เป็นแนวเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็น้ำตกชั้นที่ 7นะครับ ชื่อน้ำตก ร่มเกล้า แต่เราก็ไม่ทราบความหมายนะครับว่าร่มเกล้าคืออะไรเนาะ เดี๋ยวเรา นี่น้ำตกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนาะ ว่า น้ำตกร่มเกล้า จะเป็นยังไงบ้างชั้น 7ตรงนี้ก็ น้ำเยอะ น้ำเยอะดีอยู่นะ ชั้นบนสุดของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ก็คือ ชั้นที่ 7นี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ สวยเลยครับน้ำตกชั้นที่ 7เนาะ ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่ เยอะเต็มที่ก็ ถือว่าสวยอยู่นะ ไม่ผิดหวังที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวเรา ขยับลงไป ชั้นล่างต่อไปเรื่อยๆเนาะ เรากำลังเดินลง นะครับจากชั้น 7 จะไปชั้นที่ 6 5 4 3 2 1 ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ชั้น 7 ก็สวยดีนะ เดี๋ยวจะพามาดูของแปลกนะ แปลกไหม อันนี้เราจะมองไม่เห็นน้ำนะตรงนี้ สังเกตดีๆไม่มีน้ำนะครับ น้ำมันลอดมา ลอดใต้พื้นมานะครับ นี่แล้วมาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ไปรวมกับ ส่วนนู้นอีกสาขาหนึ่งเนาะอีกสายหนึ่ง ก็จะรวมลงไปที่ชั้น 6 นะครับ ทางขึ้นมาชั้น 7 มันก็จะเดินลงมาบันไดนิดนึงนะ แล้วก็จะเดินย้อนกลับไปครับผมไป ครับเราก็อยู่ตรงน้ำตกชั้นที่ 6 นะครับดูนู้นไหลลงมาจากชั้น 7 เนาะ มันก็จะตรงนี้ถ้าช่วงที่เป็นมีน้ำเยอะๆตรงนี้คงจะสวยมากๆเลยนะตรงนี้มันก็ไม่มีละ มันก็จะมีไหลลงมาด้านนี้ ครับตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น ชั้นที่ 6 นี้ก็คือ น้ำตก ชื่อดงผีเสื้อครับคาดว่า ผีเสื้อน่าจะเยอะครับแถวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วป้ายก็ ล้มไปแล้วนะครับ ป้ายตรงนี้ก็ล้มไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวก็ทางอุทยานก็จะซ่อมให้ สวยงามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราลงไปชั้น ต่อไปครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือน้ำตกชั้นที่ 5 นะครับ ชื่อว่า ไหลจนหลง นะครับ ชั้นที่ 5 ไหลจนหลง ที่ท่านเห็นอยู่นู่นนะครับที่เห็นอยู่นู่นก็คือน้ำตกเนาะ เดี๋ยว ขยับไปใกล้ๆครับ ครับที่เห็นน้ำมัน ไหลน้อยๆนะครับแทบจะไม่มี แทบจะไม่เห็นเลยนะครับมันก็เป็นสายเล็กๆนะ คือตอนนี้ก็คือช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเข้าหน้าแล้งแล้วน้ำก็ น้อยลงเนาะทีนี้ลักษณะแบบนี้คือ มันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำเนาะ น้ำส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไหลไปในอีกจุดหนึ่งที่มันต่ำกว่าตรงนี้ ก็คือ จะอยู่แนวนู้นนะครับแนวนู้นอยู่แนวนู้น มันก็ไหลไปชั้นที่4นะครับส่วนตรงนี้มันก็มีแค่นี้แต่ถ้าเป็น หน้าฝนนะครับถ้าเป็นหน้าฝน น้ำตรงนี้ก็จะเยอะมันก็จะไหลเต็มตรงนี้เลยตรงนี้มันก็จะเป็น พื้นที่รับน้ำกว้างเลยนะลึกด้วย ตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้มันน้ำมันน้อยมันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เปลี่ยนทิศไปทางนู้นแล้ว ไม่แน่ใจว่าหน้าฝนเราจะได้มาถ่ายอีกหรือเปล่านะ ก็เก็บ ได้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปชั้นที่4ต่อนะครับ ตรงนี้ก็คือ เป็นสแกเถานะครับเป็นไม้ที่เป็นเถาวัลย์นะ ขนาดใหญ่ก็ แผ่กิ่ง เลื้อยไปตามต้นไม้ต่างๆนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าสแกเถาเนาะชื่อเขา เนี่ยก็จะแผ่ไปเกาะกับต้นไม้อื่นไปเรื่อยเลยนะ โอเค วันนี้เราขี่เจ้า WR 155R ของเรามานะครับโหไม่ได้ขี่นานเลย ก็ออกมายืดเส้นยืดสายนิดนึงนะ ไม่ไกลไม่ไกลครับ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น โอเค ขี่ดีมากครับ นี่ พาเรามาถึงจุดหมายนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดินไปน้ำตกก่อนนะ จริงน้ำตกชั้นที่ 4 ก็อยู่ใกล้ๆที่จอดรถเราเลยนะครับ จอดรถเสร็จเราก็ จะมีทางเดินลงไปตรงนี้ นะครับ จะมีป้ายบอกชัดเจนนะ ด้านขวามือของเรานะครับ ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์กว้างๆอะไรนะครับ ครับตรงด้านขวามือ ข้างทางเดินที่จะ ลงไปน้ำตกชั้นที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นลานกว้างครับสำหรับกางเต็นท์นะครับ แล้วด้านหน้าตรงนู้นก็จะมี ส่วนที่สำหรับ ถ่ายรูปชมวิวเนาะตรงนู้น สำหรับชมวิวชมทะเลหมอกยามเช้านะครับ หากมีก็จะเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยเลยนะฮะตรงนี้ วันนี้เราไม่ได้กางเต็นท์นะ เรา มาเที่ยวเช้า มาแล้วก็กลับตอนเย็นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปที่น้ำตกชั้นที่ 4 นะครับ ตรงนี้ใกล้ๆนี่เองนี่ตรงนี้ โอเค เดินไปเลย ว้าวยังไงครับด้านซ้ายมือเรา เห็นน้ำตกแล้ว โอ้ต้องระวังหน่อยนะเนี่ยมันบันไดก็ ห่างอยู่นะ อันนี้ก็คือจะเป็นเถาบันไดลิงนะบันไดลิงก็จะเป็นแบบนี้ เป็นร่อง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 นะครับ เถาบันไดลิง ขึ้นไปเรื่อยนะครับขึ้นไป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 นู่นข้างบนนู่นนะ บันไดลิง ตรงนี้จะเป็นน้ำตกชั้นที่3นะครับชื่อ วังหน้าผา วังหน้าผานะครับก็ ประมาณนี้นะครับวังหน้าผา ครับส่วนตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับ ความรุนแรงของน้ำป่านะครับ ที่ซัด อะไรที่ขวางทางเขาก็จะ ซัดกระจายมาหมดเลยนะครับก็จะทำให้ต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงครับก็ จะหักพังไป แล้วก็ดินที่ ดินหรือหินบางช่วงก็อาจจะถูก เซาะ ทำลายลงไปนะก็จะไหลลงสู่ด้านล่างเนาะส่วนที่ ค้างคาอยู่ก็จะอยู่ไป ก็ไปพิงตรง มุมที่แล้วแต่เขาจะน้ำเขาจะพาไปเนาะ ก็นี่นะครับก็ ช่วงฤดูน้ำหลากก็ต้องระมัดระวังครับในการเข้า มาเที่ยวน้ำตกเนาะ ต้องปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่ แจ้งเตือนอย่างเคร่งครัดนะไม่งั้นก็ดูดิสภาพของ ต้นไม้รากไม้โดน น้ำซัดไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปชั้นที่2นะครับ ครับในบริเวณนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้นะแต่ต้องมี เสื้อชูชีพนะครับแล้วก็มีคนคอยดูอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะ แล้วก็นี่จะมีป้ายบอกว่า ในบางช่วงก็จะมีน้ำลึก 2-3 เมตรนะครับแถวๆนี้นะ ต้องระมัดระวังนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็จะมีป้าย เชือกเนาะ เชือกพลาสติกที่เป็นป้าย แจ้งเตือนว่าไม่ให้ผ่านเข้าไปนะครับเพราะว่าน้ำมันลึกมากนะครับ แต่บางช่วงที่สามารถเล่นได้ก็จะให้ใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ลงไปเล่น ได้นะครับ โอเคยังไม่ถึงชั้น2นะตรงนี้ระหว่างทางลงจากชั้น3ไปชั้น2นะ เราแวะถ่ายรูปก่อนก็ น้ำใสสะอาดดีนะครับ ไปเราไปชั้น2บันไดอยู่นี่ โอ้ตรงนี้แสดงว่ามีเป็นที่สามารถเล่นน้ำได้นะมีท่าน้ำด้วย แต่ถ้าตรง ที่เป็นสีเข้มๆก็จะลึกหน่อยเนื้อต้องระมัดระวังนะครับ ต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกชั้นที่2แล้วนะครับ ชื่อว่าม่านขมิ้นนะครับม่านขมิ้น เป็นยังไงเดี๋ยว แวบมาดูตรงนี้ก่อน โอ้ย ชั้นที่ 2นะก็จะเป็นลำธารของน้ำตกนี่แหละครับ ถ้า เราสังเกตเราก็จะเห็นว่านะครับ ลักษณะของ ลำธารอาจจะเปลี่ยนไปในทุกๆปีนะครับที่เกิด น้ำป่าไหลหลากครับรุนแรงนะก็จะ กัดเซาะ ขอบตลิ่งหรือรากไม้ต้นไม้ครับเปลี่ยนให้ ลำธารเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ อาจจะเป็นบางช่วงเนาะ เดี๋ยวเราไปชั้นที่ 1ต่อนะครับ เดินมาแป๊บเดียวนะก็เราก็เห็นป้ายชั้นที่ 1นะ ชื่อว่าดงว่าน ดงว่าน ก็จะน่าจะเป็นดง ว่านนะว่านก็คือ ตรงนู้นนะมันจะมีอาจจะมีว่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แถวๆนี้น่าจะขึ้นเยอะ ก็คือเป็นลำธารต่อจากชั้นที่ 2นี่แหละ นะ เนี่ย ก็จะไหลลงมาครับต่อเนื่องกันมา แล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าตรงนู้นจะมีชั้นมีอะไรหรือเปล่านะ แต่ชั้นที่ 1ตรงนี้เขาเรียกว่าดงว่าน ก็โดยประมาณก็ น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะ ของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นมีทั้งหมด 7 ชั้นนะเราก็พาไปชมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ